สวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับนัท ชาแนล เช่นเดิมเนาะ วันนี้เราจะมาดูเนี่ยครับนี่ ครับ วัดป่าสวนพฤกษชาตินะครับ มาก็คือวัดนี้จะมี ไอ้ไข่เนาะ ขอโชคขอลาภหรือ อะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็มีที่ให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย ไหว้พระขอพรก่อนเนาะ นี่ครับ อาจจะสั่นหน่อยเนาะ นี่ก็เสียงพระท่านกำลังทำน่าจะทำวัดเย็นนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเนาะ นี่ครับ นี่ก็ลูกสาวเนาะ โอ้ my god แล้วมาฝั่งนี้มานี่มา นี่ครับนี่คือบรรยากาศในวัดเนาะ มานี่ลูกมานี่ก่อนมา มาเลยอยู่ในคนเดียวมานี่มา
โย ปัทาวินัง เอมนุตตมังวุติยานุสติทานังวัน
มาไหว้พระก่อนอย่าเพิ่งไปคนเดียวเข้าไปหาแม่ก่อนเดี๋ยวออกมาลูกไปแล้ว
ธัมมัสสะ
มา
จะมิทาโสมะธัมโมเมสามิติสโล ธัมโมสุขัง
อะไรลูก ทำไม
กเมนธรรมสาหัง
ไม่เอานุ่น
วิยาเทวิตาริวังชีวิตังจิตัง
นี่ก็เข้าไปหาแม่ข้างในก่อนไป
วันทันโตหังจะเวสามิธัมมังเสวติธัมมตังนาทิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังมรังเอเตนะสัจวะเอนะวัตยังตาตุสาสเน
นี่ครับ นี่ก็ พระท่านก็กำลังทำ ก็กำลังสวดมนต์อยู่นะ เข้ามาข้างในก่อน นี่ครับก็บรรยากาศรอบๆศาลาเนาะ
ธัมมังเมวันธัมมัง
มาแล้ว ขึ้นมาก่อนเร็วเดี๋ยวไปให้ลูกอย่าให้มา
นะยังเมวังวะตุตังวิตา ตัมเอมิอังดลัง
มาก่อนเร็ว
เมมะเหตุตัสเตปะมา
นี่ครับนี่ก็ ไอ้ไข่เนาะไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับเนี่ย
อะไรมายังสังขารุสตินยังโตกโลมาเส
ก็ ไหว้เพื่อขอพรเนาะ ขอพรขอโชคขอลาภ ไอ้ไข่
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ครับก็ถวายของเล่นให้ไอ้ไข่นะครับ
โลโยปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นี่ก็ นี่ครับนี่ก็ของเล่นก็เลือกได้เลยครับผมว่ามีอะไรอะไรเนาะ
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ก็เลือกแล้วก็ถวายให้ไข่ได้
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาณิทังจังตานิโตปริตังวิปังจันโตยิตโตตา
นี่ก็ ยิบ
เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกร
ครับ เจียว มือหวานวางไว้หกแล้ว
โยอานุตตังบุญญาเตสังสาเตนะมยัง
อาหารปลา มาเก็บลูกวางไว้ก่อน เก็บอาหารปลาให้หมดแล้ว
สังฆาภิสุติงกโลมเสเย สุปฏิปาติกุณาภิยุนโตโยตังโลภาริยโตภวสังฆเตโต
นี่ก็กำลังทำการไหว้ขอพรกับไอ้ไข่เนาะ
ศีลันทิธรรมภาวนาสยการติโต วันทามหังสมานิยานปัสสังโสโตกังสังโฆโยสัมปปานินันทยโนเอมาพุทธัง
เก็บลูกเก็บ แล้วก็ตามพ่อมานะ
นุสติฐานังวันทามิตังทิเดนะหังสังฆาสาหังสมิทาโตวะสังโฆเมธามิติสโลสังโฆสุขังสหาสัง
เดี๋ยวเราไปดูปลากันครับ เดี๋ยวขยอดมาปลาเลย
อาตังจมิตาสเวสังฆาสาหังมิตาเทวิทังวิรันติวิทังวิรังวันทังโตหังเจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง
นี่ครับเดี๋ยวเราก็มาดูพื้นที่ให้อาหารปลากันเนาะ
นาทิเมสรณัง
หวานให้อาหารปลากับพ่อเร็ว
โยสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเจนะวะโตยังปาตุกาสเย
นี่ครับ มา มันมาดูกันเลย
สังฆังเมมันธนาเนนะยังบุญยังบตุตังวิตัง
โอ้ นี่ครับปลา
สัมเพมิตังจวายาเมมเหตุงตาสเตสัพพะทัง
ส่วนมากก็ตามวัดส่วนมากก็จะเป็นแต่พวกปลาสวายนะครับเนาะก็ปลาอื่นก็จะไม่ค่อยมีครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆก็ถือว่าดีโอเคนะครับตอนนี้ก็ประมาณช่วง5 โมงเย็นแล้วเนาะ อากาศดีครับ ไม่มีแดด เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะให้อาหารปลากันเนาะ เอาให้เลย
นี่ ไม่มีปลา
ปลาเข้าไปฝั่งนี้หมด นี่ครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาสวายนะครับ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ หวานมาเร็วหวานมานี่เร็ว
ปวดด้วยอะสงสาร
มานี่ลูกมามานี่มา
หมดแล้ว
หมดแล้วก็พออย่าไปเอามาเยอะฮะ
โยดตัง ถ้าลงไปเราจะตายแล้ว
ค่อยๆให้ทีละหน่อยลูก เอาเงินไปหยอดตู้ยัง
ยังไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อย
นี่ครับโอ้ตัวนึงก็ประมาณ 2-3 โลได้นะครับตัวก็ไม่เล็กเนาะผมว่าตัวใหญ่น่าดูเลย ดูกันใกล้ๆหวานระวังตกนะลูก โอ้ดูครับแต่ละตัว โอ้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ
หิวอ่ะ
ดูแต่ละตัวครับ ตัวมันเริ่มเทิ่มเลย โอ้
จะแบบนี้เพื่อนหนู หนูจะเอา2 ขวด
พอแล้วลูกพอแล้ว
มันยังไม่อิ่ม
ไม่ใช่ไม่อิ่มของพระเขาลูก
หนูเอาขวดเดียวเอง ไม่เอาให้หวานได้ไหมไม่ได้ ของหวานจะหมดแล้วนะ
ค่อยๆเทลงลูกอ่ะค่อยๆเทลง
มันหิว
ค่อยๆเทลงเลย
ถ้าเททีเดียวหมดปลาก็จะหมด
ค่อยๆเทลงนะคะ ก็ให้อาหารปลานะครับ ก็มันไม่ค่อยมีคนเข้ามาปลาก็อาจจะหิวครับเพราะปลาจำนวนมันเยอะเนาะ เนื้อหวานไม่ตายเยอะแค่นี้พอไหม
ไม่ได้ปลาเพิ่งเป็นที่พูด นิดเดียว ถ้าไม่ให้นิดเดียวอ่ะ
อืม
แค่นี้มันก็อิ่มแล้วอ่ะ
นะครับ ยังไงเดี๋ยวคราวหน้าพบกันใหม่เนาะว่าจะมีอะไรมาดูกันดีครับวันนี้สวัสดีครับ